มฤตยูถ้ำแสงเพชร ถ้ำแสงเพชรอยู่บนยอดเขาสูงลูกหนึ่งแห่งตำบลสร้างนกทาอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่แถบนั้นมีภูเขาต่อทอดกันเป็นเทือกจึงเต็มไปด้วยถ้ำด้วยเหวและป่ารกชัดอุดมสัตว์ป่านานาชนิดตั้งแต่งูเล็กงูใหญ่ขึ้นไปจนถึงเสือช้างค่างลิงบางชะนีหมีสารพัดไม่นับสัตว์เล็กประเภทนกหนูค้างคาวกระรอกกระแตกระต่ายป่านั้นเป็นสภาพก่อนปีพุทธศักราช 2500 บัดนี้ป่าส่วนใหญ่ราบเรียบไปด้วยฝีมือผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ทั้งฝ่ายราชการและเอกชนที่ประสานกันกอบโกยผลประโยชน์จากป่าไม้อันร่มรื่นงดงามมาเป็นเวลานับร้อยนับพันปีเมื่อสิ้นป่าบรรดาสรรพสัตว์ใหญ่ทั้งหลายก็กลายเป็นเหยื่อกระสุนอุทิศเนื้อหนังงากระดูกให้ผู้ประหัตประหารมันจนแทบจะสิ้นสูญพันธุ์เอาไปประดับบ้านหรือเป็นสินค้าหาเงินเข้ากระเป๋าเบิกบานสรานใจ ที่หนีรอดก็กระเซิงหนีตายสู่ป่าอื่นแผ่นดินอื่นไม่อาจอยู่สู้หัวใจมนุษย์ที่เหี้ยมโหดยิ่งกว่ามันที่เป็นสัตว์ป่าเดรัจฉานไร้การศึกษาไร้ยศถาบรรดาศักดิ์เยี่ยงเขาเหล่านั้น สัตว์ป่าไม่เคยระดมกำลังกันเข้ามารุกรานมนุษย์ในเมืองเหมือนกับคนในเมืองที่ยกขบวนพร้อมอาวุธร้ายเข้าไปไล่ต้อนสังหารสัตว์ถึงในป่า ก่อนถ้ำแสงเพชรจะมีชื่อเสียงรู้จักกันกว้างขวางว่าเป็นวัดถ้ำแสงเพชรสาขาที่5ของหลวงพ่อชาสุภัทโทหรือพระโพธิญาณเถระเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีพระนักปฏิบัติชั้นยอดองค์หนึ่งแห่งภาคอีสานณที่นั้นเต็มไปด้วยสรรพวิญญาณลึกลับนอกเหนือจากสัตว์ร้ายทั้งหลายตามถ้ำตามช่องเขามีสัตว์ป่าอาศัยเต็มไปหมดป่าไม้โดยรอบถูกตัดโค่นรุกรานเข้าไปเรื่อยๆทำให้สัตว์ป่าทั้งหลายพากันหนีตายอัดอยู่ที่ภูเขาถ้ำแสงเพชร เมื่อหลวงพ่อชาได้นิมิตเห็นถ้ำสำคัญอยู่บนเขาลูกหนึ่งก็นำศิษย์คู่ใจมีพระมหาอมรเขมจิตโตกับพระโรเบิร์ตสุเมโธมาค้นหาจนพบสำรวจต้องตรงกับนิมิตประกอบกับพักปฏิบัติธรรมเป็นการชั่วคราวเห็นเป็นที่สปายะพร้อมสับสงบสงัดเหมาะแก่การตั้งสำนักปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งจึงตัดสินใจสร้างวัดขึ้นบนยอดเขาถ้ำแสงเพชรเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2511 ญาติโยมผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อชาพากันช่วยเหลือในการสร้างวัดบนยอดเขาแห่งนี้มากมาย ทั้งกำลังแรงกำลังใจกำลังทรัพย์ ฝ่าฟันมฤตยูที่สิงสู่อยู่ณยอดเขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นไปคือวันที่ 20 พฤศจิกายน 2511 ญาติโยมจัดกุฏิชั่วคราวให้หลวงพ่อชาอยู่บนลานหินเหนือถ้ำพระใหญ่ตอนล่างเพื่อสะดวกในการกราบไหว้ฟังธรรม จัดให้พระสุเมโธภิกษุชาวอังกฤษอยู่ตอนกลางสูงขึ้นไป และพระมหาอมรอยู่ตอนยอดสูงกว่าเพื่อน พักคืนแรกกับคืนที่สองสงบสงัดราบรื่นเยือกเย็นดี พอคืนที่สามวิญญาณร้ายมฤตยูที่แฝงฝังในความเงียบสงบร่มรื่นของธรรมชาติป่าเขาและถ้ำมากมายก็แสดงความดุร้ายให้เห็น ไม่กล้าเล่นงานหลวงพ่อชาด้วยท่านมีฌานสูงมีอำนาจจิตฤทธิเดชมาก มุ่งไปจัดการกับพระมหาอมรซึ่งอยู่ไกลสุดโด่งกว่าใครปลายเหนือถ้ำพระใหญ่ กลางความดึกสงัดที่เงียบจนได้ยินเสียงลมโกรกผาดังหวีดหวิว บนลานหินไม่มีไม้ใหญ่ให้นกหรือริงรีดเรไรเกาะกรีดปีกเหมือนป่าไม้ด้านนอกและด้านล่าง ท้องฟ้ามีแสงดาวระยิบระยับ กลางที่โล่งแจ้งเช่นนั้นจึงดูสลัวสลัวไม่มืดสนิทจนมองไม่เห็นสิ่งใดเสียเลย พระมหาอมรกำลังนั่งกรรมฐานทำสมาธิอยู่ในกลดไม่ได้มีกุฏิเหมือนหลวงพ่อชา ขณะที่จิตกำลังนิ่งสนิทดี ปรากฏร่างของชายวัยเกือบ60 ปี แต่งตัวคล้ายชาวนาท่าทางบึกบึนแข็งแรง ถือมีดอิโต้สำหรับดายหญ้าเดินเทิ่งเทิ่งเข้ามาในสมาธิ เพ่งด้วยความสงสัยว่าเป็นใคร ดูยังไงก็ไม่รู้จัก ชายผู้นั้นมาหยุดยืนตรงหน้า ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ประกาศสิทธิ์เฉียบขาดยกมีดอิโต้ชี้หน้าอย่างเอาจริงมิใช่ล้อเล่น อาตมาไม่ได้ปักกลดยึดครองเป็นเดือนเป็นปี แค่อาศัยปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อชั่วคราวแล้วก็จะไป พระมหามรตอบกลับไป ต้องไปเดี๋ยวนี้ ชายชราที่มาปรากฏตวาดเสียงดัง ทำไมไม่ไล่หลวงพ่อที่เป็นผู้นำเรามา พระมหาอมรถามกลับไป ไล่เจ้านั่นแหละ ชายผู้นั้นตะโกนก้องสืบเท้าเข้าอีกก้าวขยับมีดอิโต้ในมือท่าทางน่ากลัว ไล่ท่านสุเมโธด้วยสิ พระมหาอมรยังโต้เถียงกับชาวนาผู้ควงมีดอิโต้ขนาดใหญ่ เขาบวชยังไม่นานเหมือนท่าน ท่านบวชนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เรื่องจงไปเดี๋ยวนี้ ชายปริศนาเอ่ยวาจาตวาดไล่ ไม่ไป พระมหาอมรย้ำเจตนาไม่ทันขาดคำชาวนาผู้นั้นกระโจนฟันด้วยมีดอิโต้ท่านพลุบลุกขึ้นวิ่งหนีปากก็ร้องห้ามไม่ให้ฟันฝ่ายนั้นก็ไม่ฟังเสียงไล่กวดฟันตามมาอุตลุดท่านยิ่งวิ่งหนีเขาก็ยิ่งวิ่งไล่ตามมาจนเหนื่อยเข่าอ่อนถลาล้มลง ก่อนจะมีเสียงคมมีดสัมผัสกับเนื้อตรงใต้น่องลงมาเล็กน้อยเกือบถึงเอ็นร้อยหวายที่ขาขวาซึ่งเหยียดยื่นระหว่างหกล้มเสียวแป๊บถึงหัวใจก็ฉับพลันที่ท่านสะดุ้งสุดตัวลืมตาขึ้น รู้ว่าเป็นนิมิตในสมาธิ เพราะทันทีที่ลืมตาก็พบว่าตนยังคงนั่งอยู่ในกลดเช่นเดิมแต่ประหลาดตรงรอยถูกมีดอิโต้ฟันนั้นยังเจ็บลึกๆอยู่ท่านจึงลองขยับตัวเหยียดขาดูเดี๋ยวนั้นปรากฏมีรอยแดงพาดพอเห็นและเจ็บตรงรอยแดงนั้นพอดีอัศจรรย์ใจยิ่งนักไม่กล้าไปรบกวนถามหลวงพ่อชาซึ่งอยู่ในกุฏิชั้นล่างตอนนั้นเพราะเป็นเวลาดึกมากแล้วท่านจึงกลับเข้านั่งกรรมฐานอีกครั้งตั้งใจว่าถ้าชายแก่เข้ามาแสดงอะไรอีกต้องถามกันให้รู้เรื่องว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมถึงมาเคียดแค้นไล่ฟันจนได้รับความเจ็บแปลบไม่ยอมหายเช่นนี้ พระมหาอมรนั่งสมาธิในกลดจนถึงสว่าง ชายแก่ปริศนาก็ไม่มาปรากฏให้เห็นอีกเลยจนเมื่อปฏิบัติกิจวัตรต่างๆเรียบร้อยเก็บกลดลงไปข้างล่างพบพระสุเมโธอยู่กับหลวงพ่อชาที่กุฏิเตรียมเดินทางกันต่อพอท่านไปถึงหลวงพ่อชาก็นำออกสำรวจถ้ำต่างๆตามกำหนดหมายมีญาติโยมมานำทาง 2-3 คน ขณะนั้นยังรู้สึกเจ็บบริเวณรอยที่ถูกมีดอิโต้ฟันยังเจ็บอยู่ไม่หาย จึงกระซิบถามท่านสุเมโธขณะเดินเคียงกันเมื่อคืนเห็นอะไรไหม พระสุเมโธหันมาแล้วตอบว่า เห็นชาวนาถือมีดมาไล่เลยบอกให้ไปไล่ท่านก่อนสิเขาเลยไปแล้วไปไล่ท่านหรือเปล่า พระสุเมโธตอบทั้งถามกลับ ไม่ไล่เฉยๆไล่ฟันเชียวละยังเจ็บขาไม่หาย ได้ยินดังนั้นท่านสุเมโธก็อมยิ้มระหว่างเดินไปเจ็บไปนั่นเองมีเสียงกระซิบข้างหูพระมหามรเบาๆแต่ได้ยินชัดไม่ผิดเพี้ยน ยังเจ็บขาอยู่ใช่ไหม ท่านจึงตอบในจิตว่าเจ็บสิ ตอบในใจไม่ออกเสียง ไม่เป็นไรกลั้นใจแล้วเอานิ้วแตะน้ำลายตัวเองทาตรงรอยเจ็บแล้วจะหาย เมื่อได้ยินเสียงลึกลับบอกดังนั้นท่านก็ทำตามเพราะรำคาญที่ยิ่งเดินก็ยิ่งเจ็บคล้ายกับมีแผลลึกอยู่ข้างในแม้ผิวหนังด้านนอกจะไม่มีรอย พออาตมาทำตามเสียงกระซิบเท่านั้นอึดใจเดียวก็หายเจ็บทันที พระมหาอมรหรือพระครูศรีปัญญาคุณเล่าเหตุการณ์ที่ถูกมฤตยูเร้นลับบนถ้ำแสงเพชรคราวหลวงพ่อชาออกสำรวจพื้นที่โดยรอบแล้วตัดสินใจสร้างวัดขึ้น ต่อมาพยายามสอบถามชาวบ้านจนได้ใจความว่าชายชราที่มาไล่เป็นคนเลี้ยงวัวแถวเชิงเขา เมื่อตายแล้วดวงวิญญาณก็มาสถิตดูแลไม่ให้ใครเข้ามายึดครองเหตุที่ไม่กล้าไปไล่หลวงพ่อชาคงเพราะเกรงบารมีท่านจึงหันมาจัดการกับองค์รองก็คือพระมหาอมรแทน ถ้าพระมหามีฌานแก่กล้าบารมีสูงคงไปเล่นงานท่านสุเมโธ เป็นธรรมดาของดวงวิญญาณทั้งหลายเมื่อจัดการคนนำไม่ได้ ก็จะหันมาจัดการกับคนที่รองลงไปโดยลำดับ เพราะเหตุใดถ้ำแสงเพชรจึงมีมฤตยูแฝงฝังและไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณชายชราผู้มากับมีดอิโต้เท่านั้นยังมีพญานาคและอื่นๆอีกมากมาย สอบถามได้ความว่าภูเขาถ้ำแสงเพชรนี้มีถ้ำสำคัญหลายถ้ำเช่นถ้ำพระใหญ่มีรูปพระพุทธเจ้ากับปัญจวัคคีย์ถ้ำเสือแม่ลูกอ่อนถ้ำแสงเพชรถ้ำโคนอนถ้ำสามธรรมาสเป็นต้น และบนถ้ำแสงเพชรมีลานพระเวสสันดรที่งดงามยิ่งเป็นลานหินกว้างมากทีเดียวมีต้นรังขึ้นเป็นหย่อมๆน้ำไหลผ่านตลอดปีฤดูแล้งยังมีน้ำลึกท่วมหัว พระอาจารย์วิทูลจัตตสันโลเจ้าอาวาสวัดถ้ำแสงเพชรอธิบายเห็นภาพพจน์เมื่อไปกราบนมัสการท่านทางวัดเคยทำเรื่องราวขอให้ทางราชการทำเป็นฝายน้ำล้นชลประทานการเกษตรช่วยชาวบ้านโดยรอบเพราะมีน้ำดีมากเรียกธาราทิพย์ตชด.เคยเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงตอนฝึกภาคสนามคราวก่อน ที่ลานพระเวสสันดรลึกเข้าไปมีถ้ำสำคัญอยู่ถ้ำหนึ่งเรียกถ้ำพระเศียร มองจากไกลคล้ายเศียรพระตรงหน้าผาหลวงพ่อชาท่านเคยไปนั่งกรรมฐานอยู่ที่นั่นเป็นเดือน พระอาจารย์วิทูลเผยถึงถ้ำพระเศียรซึ่งมีความมหัศจรรย์น่าทึ่งนอกเหนือจากสิ่งเร้นลับอีกหลายอย่างสมกับเป็นแดนอัศจรรย์ ฤดูร้อนอากาศเย็นสบายที่สุดไม่มีไอร้อนเลยโดยเฉพาะตรงหน้าผาที่เป็นโขดหินใหญ่ หลวงพ่อชานั่งกรรมฐานที่ถ้ำพระเศียรครั้งละเป็นเดือนเดือนแต่ถ้าฤดูหนาวจะนั่งไม่ได้ตรงหน้าผาเพราะจะหนาวมากจนผ้าห่มก็ช่วยไม่ได้ต้องหลบลงมานั่งในถ้ำใต้โขดหินพออุ่นบ้าง สถานที่ถัดไปได้แก่ผาสามธรรมาสต้องลงจากยอดเขาที่ตั้งศาลาใหญ่ไปทางทิศท้ายศาลาเป็นหน้าผาที่มีเหวลึกกั้นกลาง ธรรมาสทั้งสามเป็นก้อนหินสามก้อนวางใกล้กันโดยธรรมชาติไม่ได้จัดแต่งขึ้น สมัยตั้งวัดใหม่ๆก้อนกลางไม่ติดอะไรเลยดูลอยอยู่เฉยๆแต่เดี๋ยวนี้ติดพื้นแล้ว พระอาจารย์วิทูลอธิบายสถานที่แห่งนี้ หลวงพ่อชาท่านให้ทำกุฏิเล็กๆไว้ คล้ายเป็นกุฏิบนก้อนหินเหนือถ้ำป่าลิไลวัดถ้ำกลองเพลของหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงพ่อชาเคยพาภิกษุฝรั่งที่เป็นศิษย์ไปนั่งกรรมฐานที่นั่นเสมอ หลวงพ่อท่านนัดหมายเวลานั้นเวลานี้ให้ไปพอถึงเวลาแล้วใครไปก็ได้ร่วมนั่งกรรมฐานกับท่านหากใครอึดอัดยืดยาดชักช้ากว่ากำหนดก็เป็นอันว่าอดเพราะหลวงพ่อท่านจะชักสะพานไม้ที่พาดผ่านเหวออกข้ามไปยังผาสามธรรมาสไม่ได้ พระราชนันทมุนีหรือท่านปัญญานันทภิกขุแห่งวัดชลประทานรังสฤษดิ์ปากเกร็ดนนทบุรีได้ไปชมวัดถ้ำแสงเพชรเมื่อเดือนตุลาคม 2527 ท่านเล่าถึงผาสามธรรมาสว่า มันมีหินสามก้อนก้อนใหญ่แล้วก็มีรอบแล้วก็ก้อนเล็ก ก็ไม่เล็กเท่าไหร่หรอกแล้วอีกก้อนหนึ่งเป็นสามก้อนไปนั่งตรงนั้นแล้วทิวทัศน์มันสวยมากคือดูไปทางทิศเหนือไม่เชิงเหนือดูไปแล้วมันโล่ง เห็นภูเขาอยู่ไกลลิบๆลมพัดเย็นสบายพระบอกว่าหลวงพ่อชาสมัยแรกมาอยู่ชอบมานั่งตรงนี้คุยธรรมะกับท่านสุเมโธท่านปภากโรบ่อยๆท่านแอบมานั่งตรงนี้คนไม่มาท่านนั่งสบายๆถ้าเป็นคืนเดือนหงายแล้วมานั่งตรงนี้แหละสบายมากแสงจันทร์ส่องมองเห็นดาวในท้องฟ้าระยิบระยับมันเป็นทิวทัศน์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบเงียบโดยแท้ ที่สามธรรมาสสามารถนั่งกรรมฐานได้ตลอดคืนไม่ต้องกลัวสัตว์ป่ารบกวนเพราะมันไม่อาจข้ามเหวไปได้เป็นหน้าผาสวยงามมากมองออกไปจะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนหลายลูกใครไปที่นั่นจะไม่อยากกลับออกมาผู้ชอบสถานที่สงัดนั่งกรรมฐานยิ่งชอบนั่งแล้วไม่อยากถอยจิตออกจากสมาธิเลย ตรงนั้นเขาเรียกช่องกวางเป็นช่องที่หินแยกตามธรรมชาติสวยงามจริงๆพระอาจารย์วิทูลบรรยายต่อสมัยก่อนที่จะสร้างวัดในราวเดือนธันวาคมมกราคมจะมีเสือโคร่งใหญ่มาดักจับกวางจับเนื้อตรงหินแยกนั้นเสมอๆชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้กลัวตกเป็นเหยื่อเสือในช่วงเดือนดังว่าถ้าเห็นรอยตีนเสือแถบนั้นไม่กี่วันควายในหมู่บ้านจะถูกมันลากเอาไปกินหากไม่ค่อยระวังป้องกันให้ดี เสือมันรู้ว่าตรงนั้นมีเหยื่อโอชะสำหรับมัน โดยเฉพาะพวกกวางพวกเนื้อไปอาศัยกินน้ำตรงแอ่งธรรมชาติเป็นประจำ ชาวบ้านจึงเรียกว่าช่องกวาง พวกพรานป่าล่าสัตว์ก็ไปดักล่ากวางตรงช่องกวางเช่นกัน บางคนก็เรียกผาช่องลม เพราะตรงช่องที่ว่าเดือนเมษายนที่ร้อนระอุอ้าวแทบอยู่ไม่ได้ทางพื้นราบ ถ้ามาตรงผานั่นจะมีลมโชยเย็นสบายตลอดวันตลอดคืนเหมือนเทพเจ้าบันดาล แต่หน้าหนาวนั่งไม่ได้ ลมแรงมาก ถ้ำที่ชาวบ้านกลัวกันมากก่อนสร้างวัดคือถ้ำเสือ มีเสือแม่ลูกอ่อนอาศัยอยู่ดุร้ายมาก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ตอนหลวงพ่อชาท่านมากรีทางสร้างวัดถ้ำแสงเพชรใหม่ๆ มันยังโผล่ออกมาให้เห็น ตอนหลังพอทำถนนขึ้นเรียบร้อย มีรถวิ่งขึ้นวิ่งลงบ้าง มันก็หลบหนีหาย ยังเหลือแต่พวกค้างคาว แต่ก็ยังคงเรียกถ้ำเสือ หรือถ้ำเสือแม่ลูกอ่อนจนบัดนี้ จากถ้ำเสือแม่ลูกอ่อนก็มีถ้ำโคนอน เป็นเพิงผาขนาดใหญ่ สร้างพระพุทธรูปไว้ให้สักการะบูชาองค์หนึ่ง มีลานปูนซีเมนต์เรียบกว้าง พอทำอุโบสถสังฆกรรมได้สบายๆ เข้าใจว่าเดิมเป็นที่หลบฝนหลบพายุของพวกวัวที่ชาวบ้านนำมาเลี้ยงแถบนั้น เลยเรียกกันว่าถ้ำโคนอน สำหรับถ้ำแสงเพชรอันเป็นชื่อวัดนั้น ท่านปัญญานันทภิกขุ ซึ่งไปเที่ยวชมแล้วนำมาเล่าแก่ญาติโยมฟังที่ลานไผ่วัดชลประทานเมื่อเช้าวันที่ 21 ตุลาคม 2527 ว่า เดินไปลงถ้ำไปดูถ้ำแสงเพชรก็เดินลงไปก๊กเก๊กหน่อย ทางมันไม่ค่อยสะดวกเท่าใด แต่ว่าพอลงได้ ลงไปถึงมันไม่เชิงเป็นถ้ำเขาเรียกว่าเป็นเพิงผา คือหินยื่นออกไปเป็นเพิง หินมันงอกยื่นเป็นเพิงเข้ามา พอนั่งหลบฝนได้เท่านั้นเอง พระก็ไปสร้างที่อยู่แถวนั้นแหละ สมัยแรก สร้างกระต๊อบแอบหินอยู่ แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยจะดี คือมีขี้ค้างคาวอยู่บ้าง แต่อยู่นานไปมันก็ชินไม่เป็นไร แล้วตอนนี้เป็นฤดูฝน น้ำมันก็ไหลจอกจอกลงมาจากข้างบน เป็นฝอยลงมา แต่ถ้านั่งอยู่ในเพิงผานั้นไม่เปียกหรอก เพราะมันโค้ง น้ำมันลงตรงนี้ ก็หลบเข้าไปข้างนี้มันก็นั่งได้ มีที่พักพระ มีต้นไทรล้มอยู่ต้นหนึ่ง ต้องปีนป่ายตรงนั้น หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเล่าพลางทำไม้ทำมือประกอบ ให้เห็นเป็นภาพพจน์ปรากฏชัดในการฟัง ถ้ำสำคัญอีกถ้ำหนึ่งของวัดถ้ำแสงเพชรคือถ้ำพระใหญ่ ชาวบ้านเล่าว่าเป็นถ้ำที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ หน้าถ้ำเป็นลานไผ่กว้างร่มรื่นมาก ปกติจะรกรุงรังไปด้วยใบไผ่และขุยไผ่ ถ้ำเขาแสงเพชรมีสถานที่และชื่อที่เรียกขานกันมาแต่โบราณชวนให้สันนิษฐานว่าอาจเป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติอยู่บ้างหรือไม่ก็อาจเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอรหันต์ในอดีตกาลมิอาจยืนยันถึงปีนั้นหรือปีไหนได้ชัดดังเช่นลานพระเวสสันดรที่กล่าวมาแล้วเรียกขานกันแต่สมัยปู่ย่าตาทวด หรือถ้ำพระใหญ่ซึ่งมีลานไผ่กว้างขวางภายในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ถ้ำพระใหญ่มีความศักดิ์สิทธิ์มากชาวบ้านสูงอายุผู้หนึ่งเล่าว่า สมัยก่อนหลวงพ่อชาจะมาสร้างวัดเคยมีพระธุดงค์มาปฏิบัติธรรมหลายองค์ทั้งครูบาอาจารย์ระดับสูงจนถึงลูกศิษย์รุ่นหลังๆ กระทั่งถึงหลวงพ่อชาสร้างวัดในอดีตที่ไม่นานนักนี่เองแต่ก็ก่อนสร้างวัดมีพระธุดงค์องค์หนึ่งเกิดนิมิตเห็นทรัพย์สินเงินทองอยู่ในถ้ำพระใหญ่มูลค่ามหาศาลแล้วท่านเกิดความโลภขึ้นมาอธิษฐานจิตขอทรัพย์สินเงินทองที่แฝงฝังอยู่ในถ้ำ แล้วนั่งสมาธิกรรมฐานเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ขอไว้ แต่แทนที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองเป็นของตอบแทนกลับต้องวิ่งจีวรปลิวออกจากถ้ำเหงื่อการแตกเปียกโชกร่างไม่กล้ากลับเข้าไปเอากลดหรืออัฐบริขารของตนพระรูปนั้นบอกว่าเหมือนมีใครมาเขย่าถ้ำทั้งถ้ำราวจะถล่มทลายลงมาฝังให้ตายทั้งเป็นจนต้องเผ่นหนีแทบไม่ทันแล้วขอให้ชาวบ้านช่วยเข้าไปเอาเครื่องอัฐบริขารกลับคืนออกมาให้ ด้วยไม่กล้าเข้าไปเอาเองเกรงถ้ำจะพังทับตาย คำบอกเล่าของชาวบ้านสูงอายุตรงกับเรื่องที่พระมหาอมรเขมจิตโตหรือพระศรีปัญญาคุณเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกธรรมชาศิษย์เอกผู้ติดตามหลวงพ่อชาสุภัทโทขึ้นไปหักร้างสร้างวัดถ้ำแสงเพชรครั้งแรก เปิดเผยถึงความเร้นลับมหัศจรรย์บนนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ประสบด้วยตนเองดังเช่นเผชิญกับผีชายชราที่มากับมีดอิโต้ซึ่งเป็นคนเลี้ยงวัวแถบนั้นมาฟันขาท่านแล้วยังมาบอกวิธีรักษาให้อีกคราวหนึ่งหลวงพ่อชานำพาชาวบ้านถากถางทางสร้างวัดแสงเพชร พระมหาอมรท่านเล่าว่าชาวบ้านเดินนำหน้าถัดมาก็เป็นหลวงพ่อชาพระมหาอมรและตามด้วยพระสุเมโธ พวกชาวบ้าน 3-4 คนแบกชะแลงพระหวดกับเครื่องตัดฟันไม้กำลังเดินไปดีๆหัวแถวก็ชะงักทำให้ขบวนหยุดกันหมดหัวแถวถอยหลังร่นติดกันจนถึงหลวงพ่อชา ทำไมไม่ไป หลวงพ่อชาถาม งูครับ ผู้ที่อยู่หัวแถวตอบกลับมาเสียงสั่น ไล่มันไปสิ หลวงพ่อท่านให้สติ อาตมาก็เข้าไปดูเห็นงูตัวดำเมี่ยมไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เฉลียวใจว่าจะไม่ใช่งูธรรมดา พระมหาอมรให้เหตุผลที่คิดเช่นนั้น มันขดตัวขึ้นเป็นชั้นๆเหมือนพญานาคชูหัวขึ้นอ้าปากแดงหางแหลมที่ถูกตัวขดทับกระดิกไปมาพอชาวบ้านเอาชะแลงเหล็กเขี่ยมันออกพ้นทางเดินซึ่งเกือบจะเหยียบเข้าให้แล้วงูตัวนั้นก็เกาะติดปลายชะแลงขึ้นมาตามแรงเขี่ยแล้วคลายตัวรูดลงดินขดตัวเหมือนตอนแรก จะเขี่ยกี่ครั้งกี่หนก็มีอาการอย่างนั้นไม่ยอมหลีกหนีหลวงพ่อท่านเห็นไม่เดินต่อสักทีก็ถามอีกพอชาวบ้านบอกงูไม่ยอมไปไม่กล้าทำร้ายหรือฆ่ามันด้วย เพียงแต่เขี่ยให้พ้นทางมันก็กลับขวางอยู่อย่างนั้น หลวงพ่อชาท่านกำหนดจิตอยู่ครู่หนึ่งแล้วออกคำสั่งอีกครั้ง ไล่มันไป คราวนี้พอเขี่ยเท่านั้นงูประหลาดก็เลื้อยหายเข้าไปในพงหญ้าเปิดทางให้ขบวนผ่านไปได้เมื่อถึงที่เราจะถากถางกันหลวงพ่อก็ทำพิธีจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวแล้วนำอาตมาสวดกรณีสวดขอเจ้าที่เจ้าทางถากถางสร้างวัดเผยแผ่พระพุทธศาสนาณสถานที่แห่งนี้จากนั้นก็ลงมือสร้างกันเรื่อยมาจนสำเร็จ พระมหาอมรเล่าถึงมฤตยูบนถ้ำแสงเพชรว่ามีอยู่จริงชาวบ้านเชื่อถือและหวั่นกลัวกันมาก